สวัสดีค่ะวันนี้ พระเอกจะรังสรรค์เมนูแล้วนะคะ วันนี้มันนี้เซต อ่อมหมูสันว่า
เอาหมูสามชั้น
เสียบแม่เป็นตะลุ่งหลุดนะเนี่ย
แม่เอาผงชูรสก่อนนะ
โอ้ยรถ
เราไปเอาผงชูรสก่อน
หนึ่งทัพพีเหรอ
ฮะ
หนึ่งทัพพีเลยเหรอ วันนี้แสดงอยู่ที่สมเด็จนะคะ งานงิ้วกาฬสินธุ์ เลิกตีสอง ใส่บสุรสอ่ะ มียาใส่เบิด
ไม่ได้หน่อยเนื้อ
เครื่องส่วนเมีย ยังแซ่บ มึงหลุดหัวลงหัวหลอดมึงหมดละ
หัวหลอน ใส่น้ำตาลนิดหน่อย
ตานิดหน่อยละ
สูตรยัง
ไม่เห็นน้ำหลายได้เห็นน้ำหน่อย
ใส่อีกว่าน้ำ
ใส่อยู่
อ๋อ
บ่หวานปะ
ตอนนี้จะเริ่มใส่ผักแล้วนะคะ แรกใส่ใบมะกรูดไปสักก้อน ก็ ใบมะกรูดไปก้อนอย่างเดียวแล้วก็ใส่ ฟักทองนะคะใส่มะอือลงไปนะคะ คือใส่น้ำปะเจาะ ว่าเออแม่น ใส่ลูกโดดแล้วค่ะโอ้น่ากินมาก
มีลูกโดดด้วย แล้วใส่ผัก
เอาไปที่มีการใส่ผักนะคะ
เดี๋ยวไอ้บางอือมันนั่น
เออ
กันยังมาอยู่
ใส่ผักไปแล้วน่ากินมาก
ใส่ผักเยอะๆเลยมันจะได้
ป้าหนอมบักซีค่ะ นี่ค่ะตอนนี้ผักหยอบลงแล้วนะคะอร่อยมาก
จะเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยว จะไปดูตอนกินกันนะคะจะไปดูตอนกินกัน
นัวหัวหลก
กว่าหัวหลก
นัวหัวหลก
แซ่บนัวหัวหลกค่ะ เป็นยังไงบ้างอร่อยไหม
อร่อยมาก
นัว
แซ่บนัวแซ่บนัวหัวหลก
แซ่บพี่เหลีย อร่อยมากพี่น้องเอ้ย นัวคัก
เฮ้ยอยู่แล้วเหรอพี่ออยต้องกินลูกโดด
จ้ะ
ห่อนกันนะ
กินลูกโดดไหมเบียสเอาน่ากินไหม
กินเป็นไหมเนี่ย ตัวนั่งกินเป็นอยู่นะ
เอาถุงออกสิมันเครื่องทางเฮา
ชิมก่อนนะ อืม
หิวแล้วเหรอแฟนหิวเหรอ
รสชาติดีมาก
สโลแกนแซ่บนัวหัวหลุกว่าผงชูรสเต็มเท่าไหร่พี่
หัวหลก มานะ
พี่ชิมสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไงบ้างคะรสชาติ
อืม
โอ้โห
ผงชูรสประมาณสิบบาท
เต็มทรพีหมูกุกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในคลิปมันมีในคลิปอยู่
นัวมากแล้วก็จะเร่งน้ำมาทีเนี้ย
เรียกน้ำไปเหรอ
เร่งน้ำเลย
ไม่มีผงชูรสก็ไม่ทำกับข้าวเนาะ
อืม
จับซื้อขั้วไป
ตั้งแล้ว
นัวหัวลกไหม
แซ่บนัวหัวหลก
ปลูกไว้เบิดไปเดี๋ยวไปเบิ่งครับ